จ้า
หอมหอมหอม
สวัสดีพี่น้อง สวัสดียินยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านเด้อพี่น้อง ออกมากับร้านกาแฟน้องเตยคือเก่าน้องเตยก็ได้ กาแฟมาใหม่อีกพี่น้อง <coughs> เบิ่งมาเบิ่งร้านยายนุ้ยสิชิมกาแฟใหม่อีกได้อบัดนี้พี่น้อง <laughs> น้องเตยว่าสิเฮ็ดกาแฟใหม่ให้ยายนุ้ยชิม เออพุ่นน่ะ พี่น้องหอบอยู่พุ่นน่ะน้องเตย
สวัสดีค่ะ
ได้กาแฟมาใหม่อีกตี
อืมได้กะกาแฟใหม่มาพี่น้องเป็นของเหี่ยววะ
ของอีหยังบ่พี่น้องเจ้าของสั่งยังบ่รู้อยู่
เอ้าเขาบอกว่าเป็นของมันบ่แม่นตกมัน
คนละอย่างกับที่เคยสั่งมาแม่นบ่
แม่นค่ะ
อืม
บ่แม่นคนละอย่าง คนละส่วน
คนละส่วน อืมแต่ก็หอมอยู่เด้ เปิดออกมาก็หอมอยู่พี่น้องยายหนุ่ยสิได้ซิมบัดนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยมาซิมกาแฟตัวใหม่น้ำยายหนุ่ยเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวอ่านก่อน
น้องเตยที่กาแฟตัวใหม่ซิมพี่น้องยายหนุ่ยได้ซิมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยซิมตาตีตาเหลียกรถมือน่ะ
อาราบิก้า original
อืม
เขาว่าตัวนี้มันสู้นม เดี๋ยวต้องไปเบิ่งกันพี่น้อง
เนี่ยให้น้องเตยร้องเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะได้มาใหม่แล้วสวยๆ
เดี๋ยวรีวิวให้ร้านเขาก่อน
รีวิวให้ร้านเขาว่าซั่นพี่น้องเด้อยายหนุ่ยก็สิรอซิมแล้วเนาะพี่น้องกาแฟฟรีแหม
รีวิวว่าได้รับกาแฟแล้ว
<coughs> ของฟรีกินเบิดมื้อก็ได้ ของซื้อเบิดมื้อบ่กินก็ได้
เนี่ยแล้วยายหนุ่ยอ่ะ
<laughs> เนาะพี่น้องเนาะของฟรีกินเบิดมื้อก็ได้ ของซื้อบ่ให้กินเบิดมื้อก็ยังได้อีกคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> แต่มาเบิ่งว่าน้องเตยสิอั่นเฮ็ดกาแฟให้ยายหนุ่ย
ได้รับของแล้วค่ะ
ซิมมันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งพี่พี่น้อง
ใส่ตัวนี้ค่ะ
ร้านกาแฟเปิดได้จ้า
เอาใส่ตัวนี้เบิ่งเนาะค่ะ
เปิดคือเก่าจ้า เปิดคือเก่าบรรยากาศก็อยู่คือเก่าพี่น้อง คนกับคนผู้เก่ายายหนุ่ยกับยายหนุ่ยผู้เก่าอืมไม่แต่กาแฟพี่น้องมื้อเนี่ย <laughs> ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว อืมอืมยายหนุ่ยสิได้ชิมแล้วเลย
กาแฟ
แต่มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอืมถ้าเบิ่งเม็ดกาแฟดู เป็นยังไงเนาะพี่น้อง
กระปุกแกเลยเนาะมีกาแฟ
ก็เปิดเบิ่งเอาเทใส่นั่นก็จะค่อยบดนะจะฟ้าวผสมกัน เฮ็ดเบิ่งก่อนเนี่ยซิมก่อนเนี่ย
โอ้เป็นหวัด เป็นหวัดเป็นหวัด
นะพี่น้อง อืมยายหนุ่ย จ้องหน้าจ้องตาถ้าชิมอย่างเดียวได้พี่น้องเนี่ย <coughs> ปวดแล้วเว้ย ซ้อมคอไว้พี่น้อง กินกาแฟเลี้ยงหลานเนาะยามมื้อคืนเนาะ ยามมื้อเว้นกับหน้าที่พ่อทองเงาะเนาะ <laughs> ยามมื้อคืนกับยายหนุ่ยเนาะเปลี่ยนกันเอาเด้พี่น้อง
กาแฟตัวใหม่สิ
แต่เบิ่งเม็ดกาแฟพี่น้องจะเป็นแนวใด อืม อืมพี่น้องเม็ดกาแฟงามงาม
ป้ามีกาแฟงามแท้
งามงาม เหลี่ยมยุบยุบด้วยพี่น้องอุ้ย
อันอันเก่าก็งามอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนะอันนี้ตัวใหม่นะอันนี้ตัวใหม่นะ
อืม อันนี้ตัวใหม่
อันนี้ตัวเก่าตัวที่เคยใช้อยู่
ใหม่กับเก่าต่างกันจังใดพี่น้องมาเบิ่งกันเด้อ
อ๋อเม็ดต่างกันจริงๆ
อืม เม็ดต่างกันพี่น้อง
อันนี้เม็ดเต็มมากเลยอันนี้เม็ดเต็มค่ะอันนี้เม็ด
เออ อันนี้ใหม่เด้อพี่น้องอันนี้ใหม่
อันนี้ใหม่อันนี้เม็ดเต็มมากเลยพี่น้องเม็ดเม็ดใหญ่เม็ดเต็มจ้ะ
เออ
นี่
เออ
อ๋ออันเก่านี่
อันนี้อัน
อันนี้เม็ดเล็กแต่ว่าการคั่วอันนี้จะแบบ เหลี่ยมกว่ามันกว่าเนาะ
อืม
มันกว่ากัน
มันก็กันแต่ว่าขั่วขั่วบ่บ่นั่น
คั่วต่างกัน
สีสีเอออันนี้สีเข้มกว่านั่นจักหน่อยเนาะ
แม่นอันนี้สีอ่อนกว่าแต่ว่าอันนี้เม็ดสวยมากยอมรับเลยว่าอันนี้เม็ดสวยมากค่ะ
เออ อืม ของใหม่สีเข้มกว่าเม็ดสวยกว่า
เม็ดสวยกว่าค่ะเม็ดสวยกว่า
มาพี่น้องมารอซิมพี่น้องมาเนี่ย เดี๋ยวน้องเตยซีน
เดี๋ยวนะ
เฮ็ดให้ยายหนุ่ยซิมพี่น้อง ต่างกันแบบใด รสชาติกิน เป็นแบบใดเดี๋ยวยายหนุ่ยสิรีวิวให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ
กลิ่นหอม กลิ่นหอม กลิ่นหอมเหมือนกันอยู่
อืมหอมเหมือนกัน อืม
กลิ่นหอมเหมือนกันหรือต่างกัน
อืม
กลิ่นนี้แรงกว่า
อืม
อันตัวเดิมกลิ่นแรงกว่า
อืม ตัวไหนจะอ่อนละมุนนุ่มลิ้นเนาะพี่น้องเนาะนุ่มลิ้น <laughs> นุ่มลิ้น
นุ่ม
<laughs> ยายยายยายหนุ่ยว่าอ่อน ภาษาไทยยายหนุ่ยลิ้นแข็งนะพี่น้อง <laughs> นุ่มลิ้น <laughs> เบิ่งน้องเตยสิเฮ็ดให้ซิมพี่น้อง อืมมาตรฐานพี่น้องมาตรฐาน รอซิมพี่น้องรอซิม มาจ้ะ เม็ดงามเนาะ
เม็ด
หอมอยู่เด้ล่ะ หอมอยู่หอมอยู่หอมละมุนพี่น้องหอมละมุน หอมบ่ แห้งไปไหนแต่ว่ารสชาติที่เป็นยังไงมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม รอซิมจ้า พี่น้อง ชงออกมาแล้ว
อันนี้เป็นเอฟ เอสเปรสโซ่
สวยงามจ้ะสวยงาม
อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่สองช็อตพี่น้องค่ะเดี๋ยวชิมดูก่อนนะพี่น้อง ว่ารสชาติกาแฟมันเป็นยังไง
ซิมพี่น้องซิมแล้ว
อุ้ยหอม อืมหอมตัวเก่าก็หอมตัวนี้ก็หอม
แซ่บๆพี่น้อง อ๋อยายนี่ละซิมอยู่
อืม อืม อร่อย
อืม
อืม
รสชาติกาแฟเข้มเต็ม
เต็ม อร่อย อร่อยพี่น้อง
อืม
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
ความรู้สึกของนะคือว่าแซ่บแต่บ่รู้ว่าคนอื่นเขาสิมักยังไงบ่ แต่ความอร่อย
พี่น้องต่อไปชิวยายหนุ่ยซิมเด้อพี่น้องเด้อ
เอามาชิมดู
มาจ้ามาซิมกาแฟยายหนุ่ยหัวล้าน อืม
มาชิมนิดนึง
ซิมหน่อยหนึ่งสั่นพี่น้อง
เอาชิมอีกก็ได้ไหม มันจังจะได้รู้รสชาติ
อ่ามา ซิมกับยายหนุ่ยพี่น้อง
เอาลองดูชิมกาแฟดู
อือหือ
เอาคนไม่เคยกินเอฟนี่แหละคือเอฟ เอสเปรสโซ่
อือพี่น้อง อย่างแซ่บเลย อ้ายหอม เข้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เต็มพลัง
ดูอันนี้ก่อนนะ
อ่ะพี่น้องแซ่บแซ่บสรุปว่าแซ่บเด้อจ้าเด้อหอมพร้อมสำหรับคลิปนี้ยายนุ่ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าอือหือ นั่นคือก้อนนี้ยังไงนะ
มันเป็นก้อน ผงกาแฟเป็นคุกกี้เขาเรียกเป็นคุกกี้เนาะ
อืม อืม
โอ้หอม
หอมหอมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนุ่ยหัวล้านน้ำเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า